มีคอมเมนต์ขอเข้ามาให้ผมเล่น Ilumia ใน rank Supreme หน่อยสำหรับใครที่ตามผมจริงๆเนี่ยก็น่าจะรู้นะครับว่าทำไมผมถึงไม่ค่อยเล่น Ilumia ผมเคยตอบคำถามนี้ไปหลายรอบแล้วนะครับ Ilumia เป็นตัวหนึ่งที่เคลียร์เลนช้าครับผมเลยไม่ค่อยชอบเล่นนะครับพอมันเคลียร์เลนช้าเนี่ยมันแทบจะเดินไหนไม่ได้เลยนะครับผมแล้ว Ilumia เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ต้องพึ่งทีมค่อนข้างเยอะครับมันต้องพึ่ง roam หรือพึ่งป่ามาช่วยเคลียร์กลางนะครับจะได้ได้เดินก่อนนะครับผมแต่ถ้าเกิดไม่มีคนมาช่วยเนี่ยก็แทบจะแช่เลนกลางไปเลยเหมือนหยิบ mage มาแล้วก็มาฟาร์มเลนกลางซึ่งถ้าจะเล่น mage สไตล์นี้ผมไปเล่นพวกลิเลียหรือว่าเล่นลอเลียวเนี่ยมันจะคุ้มกว่าเพราะว่าไอ้สองตัวนี้มีของมาแล้วเก่งหรือว่าเป็นทูเลนอะไรพวกนี้จะคุ้มกว่า Ilumia ครับ Ilumia เป็นตัวนึงที่ต้องทำเกมต้องเล่นกับทีมครับฟาร์มมีของเยอะมาก็ไม่ได้เก่งนะครับผมแต่ถ้าเกิดถามว่าตัว Ilumia มันเก่งไหมมันเก่งครับมันมี ซี ซี ที่ค่อนข้างแน่นมี damage มี skill เช็ค map ได้ ulti เนี่ยเปิดแล้ว map สว่างเลยนะครับแล้วก็ ulti เนี่ยลงทั้ง map นะครับเพื่อนบวกกันตรงไหนเราสามารถลง ulti ช่วยได้นะครับก็เป็นตัวสารพัดประโยชน์นะมีทั้ง damage แล้วก็มีทั้ง ซี ซี ที่หนานะครับผมแต่ว่ามันก็ยังเล่นยากอยู่ดีใน meta นี้เพราะว่ามันเคลียร์เลนช้าผมแล้วผมเนี่ยเป็นสไตล์โซโล่เนาะผมก็ไม่ได้พก roam หรือว่าพกป่ามาด้วยผมก็จะต้องเคลียร์เลนคนเดียวมันก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเดินเกมได้ยากครับสำหรับตัว Ilumia นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูในคลิปนี้กันว่า Ilumia จะเล่นไหวไหมใน rank Supreme สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมหยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขาย ไอ ดี เกม RoV มาแนะนำราคาไม่แพงเริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจยังรับซื้อ ไอ ดี เกม RoV อีกด้วย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ มารุช็อปเติมถูกเติมไวเครดิตแน่นปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี refund ส่วนโปรโมชั่นในการเติมมีดังนี้ เติมผ่าน OpenID ลดไปถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือจะเติมผ่าน Mailpass ก็ลดสูงสุดไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับฮีโร่ Ilumia ใน rank Supreme หกสิบห้า ดาวนะครับผมกับฮีโร่ตัวนี้นะครับผมถามว่ายังเก่งอยู่ไหมก็ยังเก่งอยู่ครับ แต่ว่าไม่ได้เก่งแบบเก่งมากถึงเป็น meta นะครับผม แต่ก็หยิบมาเล่นได้นะครับผม แต่ก็คนหยิบมาเล่นน้อยครับผม เล่นสิบเกมนี่ก็แทบจะไม่เจอเลยนะสำหรับตัวของ Ilumia นะครับผมนานๆที่จะมีคนหยิบมาเล่นทีนะครับด้วยความที่ตัวมันช้าครับผมเคลียร์ creep ก็ช้าครับเดินก็ช้าครับผมแล้วก็ skill มันเนี่ยถูก nerf มาจนแบบมันช้าลงเยอะเลยนะครับผมก็เลยไม่ค่อยน่าเล่นแล้วนะครับพยายามโอ้ยผมว่าจะเอาปูได้ไหมโอเคยังได้อยู่ครับผมตรงนี้สะบัดเข้าไปผมก็โดนยกเหมือนกันทุกคนแล้วบอลลอดเดินเข้าไปปาดอีกหนึ่งทีไหมโอเคไม่ถึงนะครับผมแล้วต้นไม้ต่อยสวนมาครับจังหวะนี้แลกหมัดแลกมวยกันไปนะครับ skill หนึ่งไปนะครับผมหวังว่าจะโดนคิกซี่ด้วยแต่ว่าไม่โดนว่ะทุกคนโอเค พอเล่นแท็กกลางนะครับผมแล้วก็แท็กป่าต่อนะครับ เราจะได้เลเวลสี่เนาะ พอจบ creep wave หน้าเนี่ยเราจะสี่ทันทีเราจะสี่ทัน fight มังกรนะครับ อ้าวแต่ว่า creep ตัวเล็กฟอร์เรนไปไหนอะ อันนี้คือผมว่า offlane ไม่ควรทำมากๆเลยนะที่มาแย่ง creep ป่าเนี่ยเพราะว่า มันจะทำให้ป่าเล่นลำบากครับผมดูดิฟอร์เรนออกป่าไปเวลไม่สี่นะครับผมและมันไม่ใช่ความผิดผมด้วยนะเพราะว่าปกติอะถ้าเกิดฟอร์เรนได้ creep อีกตัวหนึ่งอะยังไงเขาก็สี่ นะครับ ผมสี่ไหมตรงนี้สี่อยู่แหละทุกคน โอเคครับผม เขาน่าจะอยู่ซ้ายกันเยอะนะ เดี๋ยวผมหยอกล้อนิดนึงครับผมหลอดเลือดไปครับได้เลือดมาครึ่งหลอดเลยนะทุกคน นาคอสไปเก็บ carry เรามาได้ว่ะทุกคน ก็เรียกรวมตัวนะ เราไม่ครบนะ แต่ว่า ได้อยู่ครับอ้าวไอหมอนี่เข้ามาโดนผมสะบัดพอดีอยู่ทุกคนกำลังจะสไลด์เข้ามาเลยนาคอส ผมกะจะปา skill หนึ่งโซนเข้าไปในพุ่มนะครับ แล้วเยน่าเข้ามาครับจังหวะนี้ฟอร์เรนล้ำอยู่ ผมตามไปช่วยครับ อาซีบติดไปครับผมแล้วสะบัดเข้าไปครับตรงนี้เก็บมีอีกหนึ่ง kill เราหลบหวานนิดนึงนะครับผมเขาจะได้มองไม่เห็นนะ อยู่ไหน warp อยู่อ่ะทุกคน มันต้อง flick เล่นแล้วไหมจังหวะนี้ อ้าวแต่ว่าผมไม่ได้ว่ะ แล้วผมก็ตายด้วยโหไม่ได้ kill แถมตายแต่เป็นการตายที่เหมือน deny ตัวเองนะครับ ถ้าเราตายป้อมอย่างเงี้ยเขาจะไม่ได้เงินนะ ถือว่าเปิดเกมมาโอเคอยู่นะครับผมสกอร์ สี่สี่ มาหลอดเหยียบเข้าไปครับตรงนี้ เอาพุ่มหญ้าเต็มๆนาคอสมาผมก็สะบัดใส่ครับผมตรงนี้เขาก็โดดหลบว่ะ เฮ้ยแล้วมาหลอดเหมือนจะไม่ได้กลับครับผม กลับได้อยู่แหละ เขาคงไม่เก็บเลือดหลังป้อมนะโอเค ว่ายังไงเขาก็ warp กลับบ้านอยู่ดีนะครับ แกเลงคนเดียวแบบเหงาๆซึมๆครับผม โอเคตอนเนี้ยมันจะยังคงเคลียร์ได้อยู่ครับแต่พอมันมีรถถังมาแล้วเนี่ย เราจะเคลียร์ลำบากมากๆนะครับ ตอนนี้ยังพอเคลียร์ได้อยู่ครับผม มาหลอดขึ้นบนแล้วครับ พอเคลียร์ wave หน้าครับผมเราค่อยเดินนะ <laughs> ลาวิลเขายิงกติอะไรวะเนี่ยทุกคนจริงๆเนี่ยมันแค่รอยิงตอน creep ชนกันนะก็ถ้ายิงโดนก็ได้ค่าโอ๊ย โอ้ ตัดนี้ผมพลาดจริงว่ะทุกคนผมไม่ได้ระวังนะ เรามี ulti นะครับผมอ่ะฟอร์เรนบวกแล้วครับตรงนี้ก็ ulti ช่วยเพื่อนเลย พยายามเลื่อนจอดูเพื่อนนะตอนที่เรามี ulti นะครับเผื่อเพื่อนเล่นอะไรเงี้ยเราจะได้แบบ ulti ช่วยได้นะครับ skill หนึ่งครับผมฟอร์เรน double kill สวยอยู่ครับ ตอนนี้เราได้เป็นอาโกนี่มาแล้วนะครับผมเพื่อนเวทครับตรงนี้ก็ตามครับตามช่วย แล้วผมขอโอเค Ilumia skin นี้สวยเลยนะครับชุดค่อนข้างสวยเลยนะครับผมเหมือนพวกแม่มดดีนะครับค่อนข้างชอบเลยนะผมเนี่ย เขาหายไปไหนกันหมดเนี่ยทุกคน อันตรายจริงๆเลย ควรจะต้องไปเล่นบนหรือไปเล่นล่างดีแต่ตอนนี้ขอจ่าย skill หน่อยครับผมโดนเข้าไปขอบๆครับ อาจจะต้องลงไปเล่นล่างนะตอนเพื่อนครับ สะบัด skill หนึ่ง ผมไม่มี ulti ทุกคนช่วยได้เท่านี้จริงๆ แล้วป้อมบนแตกครับ แล้ว เอลสุเอลสุอะไรวะเนี่ย ลาวิลยิง ulti แสกหน้าไปครับผม ปิดพุ่มก่อนครับจังหวะนี้ อุ้ยเยน่ามาผมไม่น่าจะรอดว่ะอุ้ยรอดอยู่ แล้วลิงเข้ามาครับตรงนี้ โอเคถือว่าไฟนี้เอ้ยนาคอสสึบหนึ่งทีโดนปะ ติช่วยก่อนเลย อุ้ยเกือบตายต้นไม้ เลือดแบบเหลือไว้ทำไมดีกว่า เหลือไว้ให้สงสัยครับผม <laughs> ว่าเหลือทำไม โอเคเดี๋ยวเรารีเลือดก่อนนะครับ ก็ผมจะแทบไม่ได้เดินไปไหนเลยนะทุกคน Ilumia เนี่ยมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยอยู่เลนกลางยาวๆโอ้ สะบัด โอ้โหผมไม่น่าจะรอดผมไม่มี flick กว่าทุกคนเฮ้ยแล้วมาหลอดนายช็อกไปไหนเนี่ย โอเค โอ้แล้วคิกซี่มา คือมาหลอดต้องเอาต้นไม้ก่อนนะเมื่อกี้เนี่ยมันไม่มันไม่สามารถโลบเอาสองตัวได้อะ แต่ได้ไหมโอเคสวยอยู่ ulti เรามีนะครับผม นะถ้ามีเพื่อนช่วยเคลียร์แบบนี้ก็อุ่นใจนิดนึงครับจะเคลียร์ไวหน่อย ไม่งั้นนี้แบบซึมๆเลยเลนกลาง ลาวิวเหมือนจะเดินล่างนะครับผมยึดพุ่มนี้ไว้แล้วกันหา vision ให้ทีม มาหลอดเข้าไปโซนลึกเลยนะครับเลสเลยนะ แต่ว่าฝั่งนู้นเนี่ยคือหายหมดเลยนะครับ ผมไม่ชัวร์ฮะถ้าเกิดผมเข้าไปแบบนั้นผมไม่น่าจะออกได้อะ ก็ ulti ส่งกำลังใจไปให้เพื่อนนะครับผม ผมคิดว่าลาวิลคนนี้น่าจะยิง ulti แบบไม่ได้เล็งนะแบบ ก็ยังยิง ulti ไม่โดนเลยปะลาวิล โอเคไม่เป็นไรเพื่อนก็อาจจะมีพลาดก็ได้แต่พลาดทั้งเกมก็ไม่ไหวนะ ผมมี flick นะทุกคนแต่ว่า creep มันตายก่อนนะดิ ถ้าเกิด creep ไม่ตายผมน่าจะ flick เล่นให้เพื่อนได้อยู่ เพราะว่ามันน่าจะมีคิกซี่กันแค่คนเดียว เขาตายสาม มาหลอดติ๊กว่าไปขโมย buff ฟ้านะครับผม ได้เพื่อนถ้าเราขโมยได้นะก็ดีแหละ ตากิวตันโดนครับผมแต่ว่า เขาเป็นร่างทองอะเดะ เกือบตายอยู่นะ เอน่า มีการตีกันหรือเปล่าในนี้บวกกันแล้วครับผม ตีก่อนเลยเปิดสนามกิว ตะกิวเข้าไปสองเด้งครับผมหายเลย สำหรับยิปเน็ต damage ก็หวังพึ่งได้ครับสำหรับตัว Ilumia มันก็ไม่ได้แย่ครับผม และเกมนี้ผมไม่ได้จนด้วยนะทุกคน เนื่องจากเราไม่ได้เดินเยอะทุกคน ว่า Ilumia เดินเยอะไม่ได้นะ เดินเยอะจะจนเลยนะครับ เพราะว่าเคลียร์ creep ช้านะครับผม ถ้ามัวแต่เดินช่วยเพื่อนก็คือไม่ได้ฟาร์มนะครับ มันต้องหาเงินด้วยนะ ถ้าเกิดเราไม่มี damage มันมีแต่ ซี ซี มันก็ ไม่ค่อยน่ากลัวนะ โดน skill เราไปเขาก็จะไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะครับ ต้องโดน skill แล้วเจ็บด้วยนะ มันถึงจะเพิ่มความน่ารำคาญเข้าไปอีกนะครับ แล้วพี่เขาทำอะไรข้างในคนเดียววะเนี่ย เอ่อ ในป้อมเลยเหรอ ผมก็ไม่ได้ดูแฮะ ว่าทำไมถึงทำแบบนั้น อะไรโดนจิตโดนใจให้เข้าไป หรืออาจจะมีใครกวักมือเรียกครับผม ก็พยายามอย่าตามใครนะครับผม เวลามีใครเรียกหรือว่าอะไรนะครับ สวยครับ จังหวะนี้ลิง เข้าได้สวย ยิบเข้าไป แล้วเราก็จะติงจะยิงป้อมนะครับ ยิงได้หรือเปล่าไม่รู้อะ เอน่ามากันว่ะทุกคน เราอยู่สู้อยู่ สู้อยู่ครับ สู้อยู่ครับ skill ครับผมสะบัด แล้วก็ skill ครับ เจ็บมากครับผม ตรงนี้ ulti เลยครับผม เราสไลด์ไปโดนพอดีครับผม เข้าเป้า <laughs> แล้วลิงซัดกันอยู่ข้างบนครับผม เอผมไปช่วยไม่ได้เลยครับ ตรงนี้ เขาตายสองนะครับ เราตายหนึ่ง เราควรจะได้ป้อมกลางนะ สำหรับผมอะ คิดว่า มันต้องได้อะ โอเค เราน่าจะได้ทุกคน ถ้าเกิดเพื่อนยิง สวยงาม นาคอส ไม่ flick ดีกว่า ตอนแรกผมกะจะ flick นะ ช็อตนี้ แต่ว่านาคอสยังมี skill หลบอยู่ แต่ skill โซนครับ อ่า สวยครับผม มาหลอดเหยียบสวยเพื่อเอาป้อมครับ ช็อตนี้ ulti เราอีกสิบห้าวินะครับผม เอ้ย ตัวนี้มันแซบ มันแซบใส่ผม นี่เลยนะ นาคอส มันต้องแบบชึบชับชึบชับหน่อย ไม่รู้มีใครอยู่ในพุ่มหรือเปล่า หวาดระแวงไว้ก่อน ต้นไม้โชว์บนครับ อีกสามคนหาย โอเค เราเจอคิกซี่แล้ว แล้ว stun สวยครับผมตรงนี้ อุ้ย แต่ว่า ตีไม่โดน อ่ะแล้ว เอ้ย ต้นไม้มันจะ flick เข้ามาแล้ว <laughs> โดนผมสะบัดพอดีทุกคน โคตรสวย โคตรสวยครับ สวยจริง ไม่ใช่สะบัดดิทุกคน ผมกด skill หนึ่งพอดีอะแล้วต้นไม้มัน flick เข้ามาพอดี เรียกว่า timing bad จัดๆ ulti อีกหกวิครับผม ลิงได้ป้อมล่างมาด้วยนะครับ ตรงนี้สวยอยู่ ได้ปะวะน่ะ โอเค ได้บนด้วยครับ ได้นาคอสมาด้วยทุกคน ผมว่าถ้าเราได้อะไรเพิ่มเติมมานี่จะดีไหม มันดีแหละ แต่มันได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ ไปแล้วครับผม stun ครับตรงนี้ ulti ส่งเลย ผลักออกไป น่าจะไปไหนต้นไม้คุง ต้นไม้นี่ก็ค่อนข้างไม่ชอบเราอยู่เหมือนกันนะเนี่ยทุกคน skill เรามันขัดต้นไม้ได้เยอะครับ ไหลเหยียบโซนพื้นที่เข้าไป แล้วปาดเข้าไปแรงมากครับ เอามังกรได้อยู่นะเพื่อน เอ๊ะ อุ้ยลาวิวไปยิง dark มาแล้วว่ะ เราจะตีมังกรกันต่อใช่ไหมโอเค ก็ ยาวๆครับเลือดสองหมื่นห้า ผมขอคลิปกลางก่อนแล้วกันขออู้งานหน่อย เราไม่ได้มี ดี พี เอส เยอะขนาดนั้นนะครับที่จะไปตีมังกรช่วยเพื่อนแต่มันก็ช่วยได้นะครับแต่ว่าขอเคลียร์กลางก่อนแล้วกัน เราต้องโชว์ตัวบ้างเนาะถ้าเกิดเราหายหมดมันจะเป็นอะไรที่น่าสงสัยมากๆว่ามันไปอยู่ตรงไหนของแมปกันนะอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วนาคอสไปเนียนป้อมล่างครับทุกคนฟอร์เรนกำลังไปกันนะครับ ยิง ulti เข้าไปแล้วครับผม เอ่อผมจะแนะนำแบบนี้นะการยิง ulti แบบเนี้ยมันเหมือนเป็นการที่แบบ เบียนติก็คือโยนทิ้งโยนทิ้งอะทุกคนยิงไปผมถามหน่อยว่า มันจะมีใครตายไหมเพราะว่าเพื่อนเดินออกมาหมดแล้วมันก็ไม่มีทุกคน เหมือนเขาแค่ยิง ulti ทิ้งอะมันมีแล้วก็ยิงอันนี้คือเป็นการยิง ulti ที่ อ่า โยนทิ้งโยนขว้างมากเลยนะครับผมมันไม่ได้มีประโยชน์เลยนะผมแนะนำว่าให้ดูเพื่อนก่อนว่าเพื่อนพร้อมไหม ulti พร้อมไหม เพื่อนอยู่ใกล้ไหมนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนอยู่ใกล้เพื่อน ulti พร้อมเราอาจจะยิงเซตให้เพื่อนได้นะครับแต่ถ้าเกิดมันไม่มีคนอยู่แล้วเนี่ยผมก็แนะนำว่าอย่าไปยิงนะครับมันเปลืองกระสุน แล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันจะไม่ต้องระวังกระสุนลาวิวด้วยนะครับเนี่ยช็อตเนี้ยยิงอีกแล้วนะครับมาหลอดไม่มี ulti ทุกคนยิงโดนแล้วใครเข้าไม่มีนะครับ โอเคเราโฟกัสกับ fight ดีกว่านะครับผมตรงนี้ผม ulti จ่ายเข้าไปเลยครับ อืมถอยมาก่อนครับตรงนี้ ผมเห็นเพื่อนเข้าไปนัวแล้วนะครับผมก็เลย ulti ครับผมตรงนี้ถอยมาก่อนครับเผื่อเขาจะ flick ใส่เรา โอเคผมไม่รู้ว่ามี flick หรือเปล่านะครับแต่เอาชัวร์ไว้ก่อน เหมือนนาคอสจะเข้ามาครับผมตรงนี้จ่าย skill หนึ่งดีๆ ปิ้วไม่โดนหรอทุกคนสะบัด มาเดนาคอสเจ็บหนัก เราเสียป้อมกลางว่ะทุกคนแต่ว่าเป็นป้อมนอกนะ ได้เวลาเสียแล้วทุกคนมันจะห้านาทีแล้วเนาะ ถือว่าเรา save มาสุดชีวิตแล้วแหละ ป้อมกลางเขาก็ใกล้พังเหมือนกันนะทุกคน เดี๋ยวชิ้นสุดท้ายเราจะขึ้นไปเป็นตัวแข็งเลยครับ โอเค ลิงบอกไม่ให้ <laughs> ไม่ให้ก็ไม่เอาก็ได้ อืม dark ว่ะทุกคนแบบมืดจัดเลย เลนล่างก็ต้องเป็นผมที่เดินมาเคลียร์ทุกคนทั้งที่ผมเนี่ยต้องไปยืนโซน skill นะ แต่ว่ามันไม่มีใครเดินมาทุกคน <laughs> ผมก็เลยต้องเดินนะครับ แล้วเลนบนอีกนะครับผม เกมนี้เราคือลิง offlane นะทุกคน ถ้าลิงไม่ทำเลนอย่างนี้ก็ลำบากนะเพื่อนจะตียังไงวะเนี่ย ใช่เหรอตีแบบนี้ได้เหรอวะ ยิบเข้าบ้านอยู่อ่ะ มันจะตีกันแบบนี้จริงๆเหรอ คือถ้าจะตีจริงๆอ่ะลิงมันต้องมาช่วยตีทุกคนไม่ใช่ลิงยืนดูแบบเมื่อกี้เนี่ย ลิงมัน burst dark ไวมากนะครับผมถ้าเกิดเข้ามาตีอ่ะ ดูดิเขาไปยืนดักแบบนั้นก็คือตีไม่ได้หรอกทุกคน ตีนานครับป้อมแตกหมดนะครับผมเนี่ยแตกอีกแล้วนะครับเยน่าดันคนเดียวดันฟรีๆ ผมว่า ลำบากหน่อยนะทุกคนเกมนี้ <laughs> ผมปกติช่วยเพื่อนนะเห็นฟอร์เรนลำอยู่นะครับ เราต้องรอมาหลอดนะผมว่า อุ้ยแต่ว่าลิงทำได้ว่ะทุกคน ไปซัดนาคอสมาได้แล้วฟอร์เรนตรงนี้ ตามไปแล้วครับผมมาลุยกันหน่อยเพื่อน เรามาอยู่ไหนเรามาอยู่ในฟอร์เรนติโน โอเคสะบัดได้ครับแล้วยกเยน่าเข้าไปครับช็อตนี้ เยน่าก่อเกิดระเบิดครับผมสะบัด skill หนึ่งตีธรรมดาตีธรรมดาเก็บ kill มาได้ครับเอาว่ะ ฝั่งนู้นตายสามฝั่งเราตายหนึ่งทุกคน เพื่อนสั่งตี dark นะ คือฟอร์เรนอ่ะมันตี dark ไวก็จริงทุกคน แต่ว่ามันก็ต้องช่วยกันตีหน่อยนะเอาแล้วมาหลอดเข้าไปตีคนเดียวละ เป็นเรื่องเป็นราวแล้วทีนี้ แล้วลิงไปโดนไง เพื่อนพอแล้วมั้ง <laughs> มันดูแบบ มั่วๆยังไงไม่รู้นะทุกคน ผมไม่รู้จะเล่นทางไหนเลยวะ คือจริงๆอ่ะมันต้องทำเลนก่อนแล้วค่อยมาตี dark คือมันต้องทำ creep ให้เลยแม่น้ำอ่ะแล้วก็ค่อยมาตี dark ไม่ใช่อยู่ๆก็ตีเลยนะครับผม มันก็จะเป็นเหมือนเดิมอ่ะถ้าเกิดอยู่ๆแล้วตีเลยอ่ะ มันตายสาม โอเคผมคิดว่าฟอร์เรนอ่ะเขาน่าจะเป็นภาพเดิมอ่ะมันเขากลัวแบบป้อมพังนะเขาก็เลยไปทำเลนนะ นี่ดูตามเกมเฮ้ย ได้อยู่นะสะบัด สวย ได้ป่าเขามาทุกคน dark เนี่ยต้องเป็นของเราแล้วป่ะแล้วฝั่งวุ้นตี เฮ้ยตีแบบไม่มีป่าจริงเหรอฝั่งวุ้นผมมันตีเลยปุ้ม โดนคิกซี่ด้วยครับ เขาเจ็บนะเขาตีต่อไม่ไหวแล้วทุกคนเขาไม่มี punish ครับมันตีแล้วมันเสี่ยง อือหือมันชิ่งมาหาผมอย่างเจ็บ เอ็กพรุ่งนี้ก่อน เอ่อ ตามตามลิงแล้วกันนะ เผื่อลิงแบบ มีการบวกหรืออะไรนะครับเราจะมาเอาเงินด้วยแหละ แต่ของผมตันแล้วนี่หว่าทุกคนก็ดอกตีว่ะ ตีก็ต้องเรียกลิงมาช่วยไม่ใช่ลิงไปดักเนี่ย ผมโซนให้อยู่ มาช่วยกันตีถ้าเกิดจะตีอ่ะเพื่อน เออ เฮ้ยฟอร์เรนสวย ตายไหมโอเคเจ๋ว เออแค่นี้แหละเพื่อน คือแค่ให้ลิงมาตีอ่ะ เยน่าเดินขึ้นบนทุกคน เหลือแค่เยน่าคนเดียว อ้าวอยู่ไหนเนี่ย ตามหาเลย จะไปไหน นาย เหยียบเข้าไปครับตรงนี้ได้ฟิกมา แล้วลาวิวดักหน้าครับก็ ไม่น่าจะรอดหรือเปล่าโอ้ย มันฆ่าลาวิวไปได้ด้วยเหรอ โอ้โห ไอ้ที่มันโหดเหี้ยมจริงๆ ไปเพื่อนจบเกมกันดีกว่า ฝั่งนู้นสิบห้าวิสิบสามวิเกิดนะครับ ซึ่งไม่น่าจะทันแหละทุกคน creep เข้าป้อมแล้ว ลิงน่าจะหวดประมาณสามทีป้อมระเบิดครับ โบงโบงโบงเรียบร้อยครับ โอเค จี จี ครับผมเกมนี้ก็ อาจจะดูแบบมั่วๆเลยนะในช่วง late game นะครับผมเพื่อนเราอาจจะมีเถียงกันบ้างนะครับ แต่ก็ชนะกันมาได้ นะครับผม ก็ สำหรับผมเนี่ย Ilumia ก็ยังเป็นตัวหนึ่งที่ผมไม่ค่อย enjoy ที่จะเล่นมาสักเท่าไหร่ มันดูแบบเล่นไปแล้วผมต้องติดเลนอะติดอยู่แต่เลนกลางผมเดินไหนไม่ได้เลยทุกคนเกมนี้ ผมก็แทบไปอยู่เลนกลางเลยนะ แต่ว่ามันยังดีที่แบบเพื่อนมา fight กันอยู่รอบๆนะครับผมมันก็เลยแบบได้เล่นหน่อยมา fight กลางแม่น้ำมา fight ตรง object นะครับผมก็เลยได้เล่นหน่อย แต่ถ้าเกิดแบบผมต้องเดินไปไกลเช่นเลน offlane เลน carry อย่างนี้ ผมว่าผมไปไม่ทัน fight แน่นอน นะครับผมถ้าถามผมว่า Ilumia ยังเล่นได้อยู่ไหมมันก็ยังเล่นได้ครับ แต่ว่าเล่นยากหน่อยนะครับใน patch นี้ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะ และใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วย แล้วก็ขอคลิปนี้คนหนึ่งไลค์คนหนึ่งคอมเมนต์นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
I thought I had it figured out, believed in us.